สบายดีเพื่อนๆเมื่อมานนี้กะสิออกไปข้างนอกมื่อวีนวันวันล้อรถบัมวันนี้วันอาทิตย์คนเงียบๆพี่น้องเลยคนเงียบวันอาทิตย์ส่วนหลายคนก็พักผอ่อยู่บ้านพี่น้องมื่อนี้สาวล้าวกะมาล้อรถบัสเนาะ บนสถานีรถบัสสิเป็นประมาณนี้เพื่อนๆบนยี่ห้ยมิติสาวเกอยูผูเดียวนี่แหละมิต่สาวลาวยูผู้เดียวอันนี้บริเวณรอบๆบ,บนรถกะบางพี่น้องรถบางตามจริงแล้วเขตนี้นี่รถสิไลยหลายเด้เขตนี้รถสิหลายครับ มื่อนี้ท้องฟ้าก็มืดขึ้นพี่นอ้องท้องฟ้ามืดขึ้นท้องฟ้ามืดขึ้นคักมีคนพระเจ้าเจอกันเนาะคือศิษมนบดิเจอกันโดดเลยห้องกิดการ์ดยางไงหลวงเป็นวันอาทิตย์รถก็สิบบ่ค่อยหลายพี่นอ้องก็พอมีอยู่รถ แต่มื่อนี้ก็เป็นเงียบเงียบได้พี่น้องเลยที่ไหนท้องฟ้าทั้งฝนทั้งสิต๊กพี่น้องฝนก็สิต๊กแดดก็ออกน้อยหนึ่งล้มก็มีท้องฟ้าปลอดโปร่งช่วงนี้ก็เป็นห่าโมงเย็นแล้วพี่น้องเสาเกกร็รอหลดรอลดบัสรอรลบัสโดโดน,โดนถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ รถบัสนี่สีมาสีมาซ่ากว่าปกติสีมาหน่อยกลัวถ้าเป็นวันธรรมดาเพราะว่ามีเด็กน้อยไปโรงเรียนมีคนไปโรงเรียนข้าเจ้ากเดษตี่ถวรถข้าเจ้ากเกษตรหลายแต่ว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์แลละถุกคนกับผักคอนรถบัสข้าเจ้ากะ หน่อยเท <fl |ro|> ี่ยวลงปกติสามเที่ยวสี่เที่ยวเขาเจ้าก็เที่ยวสองเที่ยวแบบฟังตรงข้ามเขาเจ้าก็ร้อหลดเนาะเพราะว่าเจ้าหน่อยกับมาลวรถฟังตรงข้ามก็ได้พอสถานนี้รถบ้าดกาคือกับสถานนี้ทั่วไปเพื่อนคือกับสถานนี้รถบีทีเอสบอคือกับสถานนี้รถไฟคือกันเขาจะซิมิทสองภากเนาะฝาก ไปใต้กับภากไปเหนือนี่มาแล้วรถฟังตรงข้ามมาละรถบัสจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องรถบัสก็คือก็รถเมย์บ้านเฮาฟังตรงข้ามก็ไปแล้วเราจะฟังนี้ใกล้ชิมาแล้วฟังนี้ก็ไดเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์ ห้างข้าเจ้ากะห้างในยู่ในกินนข้าเจ้าก็ปิดพี่น้องอันนี้มันร้านจอดรถข้างบนเนาะพวกห้างเสื้อผ้าขาเจ้าเปิดอยู่โอ้บรรยากาศพี่น้องเลยค่ายคำยามแรงรถกบบระบะหลายร้านจอดรถกะที่ว่างเยอะเพราะว่าหยัง ร้านของกินข้าเจ้าบ่ได้เปิดเนาะพวกคาฟูอียงขาเจ้าบ่ได้เปิดเปิดแต่พวกเสื้อผ้าพูนทางหน้าพูนผีน่องเลยย่างไปคูณท้ายย้อนเสกสิออกทึมๆเลยเนาะราวาตะวบินขาเจ้าก็ลับขอบฟ้าบิดล้บตะวินลับขอบฟ้าบิดแล้วลอเวอ๊ะหรือว่าเขาสิลงทางนี้ดีลงัาไดทางนี้ดีกว่าเ,เพื่อน ลงไปนี่กัสิเป็นร้านขายเสื้อผ้าเลยเลยเพื่อนๆยังลงไปทางนี้นะข้างล่างกับที่จอดรถส่วนหลายคนจอดรถอยู่ข้างล่างหลายกลัวเป็นห้างไงพี่นอ้องยางลงบาไดมา จอดรถกับกวางกวางพออยู่ในนี้มีหลายห้างหลายห้างเดี๋ยวเข้าไปทางนี้เลยเพื่อนๆนี่เป็นช่วงที่ว่าห่างปิดแล้วพี่น้องทุกคนกับสิล่างไหลไปหารถไฟนี่เป็นบนทางออกนาะทางพานบักกิ่งลักสิไปหารถไฟหารถบัสสถานีสี่อยู่ทางหน้าเพื่อนเพื่อน ต้องยางผ่านปักกิ่งไปสะกอนเพื่อไปล้อรถทาง้าทุกคนกำลังเมอยเดินเนาะมือยเดินมือยยางหางเกิดสปิดแล้วทุกคนกะพากันกลับบ้านบาดบินยางไปหารถผู้ใหก็ได้เป็นถงุงเป็นไทเต็มไม่เต็มมือ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วพี่น้องไปยางห่างไปยางห่างเสร็จแล้วละกาออกมาล้อรถบัสเนาะอยู่บนสถานนี้สถานนี้แถวอยู่บนนี้ก็มันมีรถไฟนําอยู่ข้างหน้าม็นสถาน,นีรถไฟเพื่อนเพื่อนแล้วยุคข้างล่างนี่ก็เป็นสถาน,นีรถบัสหรือว่ารถมีเนาะค่ำมืดแล้วพี่น้องเลยภาคกว่าสิออกเป็นมืดเด้อเพื่อนเ,เพื่อนเด้อกำล,ลังล้อรถกลับบ้าน หลังจากไปเดินห้างช่วงที่เดินห้างสซเกีกาบบได้น้นเนาะบบได้อะได้าทายตอนย่างห้างย่างอย่งเพราะว่าอย่งทางฝรั่งเศสเขาเจ้าบบค่อยมักที่ว่าเออมีคนไปทายสันทคนยกกล้องขึ้นมาทายนี่เมนเมนขาเจ้าบบมักเลยเลเลก็เลยเหลี่ยกลีกเลี่ยงบ่ต้องทาย มาฟังเสกีเบ้ากันแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยแหละมีใส่ฝรัง่งเศสเขาเจ้ากระิเป็นประมาณนี่แหละพากันมาถาา่านรถบัสรถบัสกระถาดูดดูดวันนี้เป็นมือวันอาทิตย์อยู่สถานีรถไฟค้นกับเงียบๆเพื่อนๆค้นกันบบก่อยลายบันไดรถไฟอยู่ทางหน้าพ่นคันปูด้ใดสิไปรถไฟกับเมนยางเข้าไปพุูหล่ะนี่รถบัสรถบัสผ่าน นี้เพิ่นออกจากสถานีแล้วเนาะพว่าสถานีเพิ่นอยู่ฝั่งพู้นของสเกตถ่ายอยู่บนนี้ก็เซนก็พบกันคลิปหน้าเพื่อนเพื่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาให้กำลังใจมาติดตามมารับชมคลิปคลิปอาจจะมีสาระเดบมีสาระเดกะววากันไปนะเพื่อนเพื่อนเนาะก็เซนพบกันคลิปหน้าเด้อบายบายขอบใจขอบคุณค่าเม็กซี่บูกูอ่าเบียงโต